บายดีน้องหล้า
ทางด่วน ทางด่วนพี่น้อง เบิ่งเอาครับผม
อ้าว มื้อนี้บ่าวน้อยนะ ข้อยก็ได้เบิ่งคลิปบ่าวน้อยก็หลายต่อหลายคลิปเด้
ครับผม
ถูกต้อง ถูกต้อง
เอาเงินมาไสจ่ายค่าไฟมื้อนี้ สปอตไลท์มาจักดอกนี่
โอ้ย อันนี้บ่าวน้อยสงสัย
เสาหนึ่งมันหกดอกได้นี่ สปอตไลท์เสาหนึ่งหกดอกนี่มันจักดอกนี่ สุดทางด่วนนี่
สุดทางด่วนนี่ไปทั่วเป็น 100 กิโลเมตรบ่าวน้อย
เพิ่นเอาเงินในไสมาจ่ายบัดนี้ โอ้โห ค่าสปอตไลท์นี่
เอาจั่งซี้ เอาจั่งซี้
บ่น่าเชื่อว่าสัมผัสจริงๆ มันจะเป็นจั่งซี้นะครับพี่น้อง ว้า มันหลายเส้นหลายสาย ปานเส้นข้าวปุ้นพุ้นใดพี่น้อง
บ่าวน้อย
ครับ
ทางด่วนประเทศไทยนี่บ่ได้มีแต่เพียงเส้นเดียวเด้บ่าวน้อย
เอาแม่นบ่
ถูกต้องที่สุด
คิดว่าเส้นเดียวแล้วก็แล้วเลย บ่แม่น
เราบ่เคยมาอีหลีบ่
บ่น้อย ส่วนมากใช้รถสาธารณะ บ่น้อยจะใช้รถสาธารณะ
โอ้ ทางด่วนย้อมสีพี่น้องเอ้ยนะ อ๋อ
นี่ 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 ย้อมสี นี่ นี่ นี่
โอ้ ทางด่วนย้อมสี
มันคือหยังนี่ไอ้โบ้
สดใสเนาะ สดใสเนาะ
โอ้ นะ
เพิ่นย้อมเฮ็ดหยังล่ะบัดเนี่ย
อ้าย จักสิว่าจั่งใดเด้ ให้น้องฟังเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีพี่น้องครับ ผมบ่าวโบ้โซล่า สຽງແຄນລາວ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ทางด่วนกาญจนาหมายเลข 9 ฝั่งตะเวนออกพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบ้เป้าหมายและปลายทางจะไปพัทยาครับพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จะไปเชื่อมต่อกับถนนกาญจนา ขอโทษพี่น้อง จะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 7 นะฮะ ชลบุรีสายใหม่นะฮะ นี่คือเส้นทางที่จะเชื่อมไปนะฮะ ทางออก 48 พี่น้องเอ๋ยนะฮะ สุวรรณภูมิกรุงเทพชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป้าหมายและปลายทางและความคิดและกะสิ่งที่อยากจะสื่อถึงนะฮะ หลายๆ คนเนาะพี่น้องที่เพิ่นอยากจะเห็นทางด่วนของประเทศไทยนะครับ ว่าประเทศไทยนะฮะมีทางด่วนบ่นะฮะ ก็ถือได้ว่าอยากจะนำเสนอนะฮะ ให้ผู้คนทั่วทุกมุมโลกได้เห็น แต่มื้อนี้ถือว่ามาผู้เดียวก็เป็นการขี้ตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเชื่อบ่าวโบ้หลายพี่น้องเอ้ยนะ เชื่อหน่อยๆ ก็ได้นะฮะ อยากจะพาไปให้ฮอดให้ถึงนะฮะ มื้อนี้มากับบ่าวแจ๊บเด้ ลิ้นพันกันเว้าบ่ได้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สบายดีบ่าวแจ๊บ โอ้
สบายดี
มือสั่นเนี่ย มื้อนี้มีบ่าวน้อยมานำเนี่ย
ครับผม สวัสดีครับ
เออ สำบายดีน้องหล้า
ทางด่วน ทางด่วนพี่น้อง เบิ่งเอาครับผม
อ้าว มื้อนี้บ่าวน้อยนะ ข้อยก็ได้เบิ่งคลิปบ่าวน้อยก็หลายต่อหลายคลิปเด้ เป็นหยังคืออยากเห็นทางด่วน
เขาว่ามันบ่มีเด้เดี๋ยวนี้
ไผ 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 ไผ
มนุษย์ถ้ำมันแล้ว
มนุษย์ถ้ำนี่มีหลายคนนี่ บ่าวแจ๊บก็ออกจากถ้ำเหมือนกันเด้เนี่ย
เพิ่นว่าประเทศไทยมีทางด่วนแล้วบ่ เพิ่นว่า
โอ้
นี่ลาวมีแล้ว ลาวมีแล้ว เพิ่นว่า
นี่ นี่
ทางด่วนเก็บเงินเด้
ทางด่วนเก็บเงิน
มีงัวพร้อม
โอ้โห มัน
มีแบ้พร้อม
ทางด่วนให้แบบนั้นบ่าวน้อย
อุ้ย นี่คือทางด่วนจริงๆ นี่นะ
ขวา ขวา
ตอนแรก
ขวา ซ้าย
ตอนแรกบ่าวน้อยก็ว้าวเลย ว้าวทางด่วน ว้าว ที่มนุษย์ถ้ำถ่ายมาเลยไอ้โบ้
โอ้
แต่ว่ามาเห็นตัวนี้ โอ้ย บ่น้อยอายเลย อายเลยครับผม มาเห็นทางด่วนจริงๆ นี่อายเลยนะ
อันนี้พาบ่าวน้อยมาเบิ่งของแท้เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เพราะว่าบ่าวน้อยเพิ่นก็สงสัยคือกันเนาะ
บ่เคยเห็นคือกัน
บ่เคยคือกัน
แต่ก็บ่เคยเว้าว่าไทยบ่มีทางด่วนเด้ เพราะว่าเฮาก็เคยเห็นอินเทอร์เน็ตอยู่เนาะ โลกอินเทอร์เน็ตอยู่ แต่บ่น่าเชื่อว่ามันสิสวยงามขนาดนี้พี่น้อง บ่น่าเชื่อว่าสัมผัสจริงๆ มันจะเป็นจั่งซี้นะครับพี่น้อง ວ້າ ມັນຫຼາຍເສັ້ນຫຼາຍສາຍ ປານເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນພຸ້ນໃດ໋ພີ່ນ້ອງ.
ບ່າວນ້ອຍ.
ຄັບ.
ທາງດ່ວນປະເທດໄທນີ້ບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ພຽງເສັ້ນດຽວເດ້ບ່າວນ້ອຍ.
ເອົາ ແມ່ນບໍ່?
ຖືກຕ້ອງທີ່ສຸດ.
ຄິດວ່າເສັ້ນດຽວແລ້ວກໍແລ້ວເລີຍ ບໍ່ແມ່ນຕິ?
ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນ ປະເທດໄທເພິ່ນສະດວກສະບາຍເດ້ ເໜືອກາງອີສານອອກໃຕ້ ໂອ້ ທິດຕາເວັນຕົກ ທິດຕາເວັນອອກ ມີໝົດເດ້.
ເອົາ ເພິ່ນເອົາເງິນມາແຕ່ໃສລະ ໄອ້ໂບ້ ຄືສ້າງຍາວແທ້?
ໂອ້ ປະເທດໄທພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ເອົາເງິນມາແຕ່ໃສເນາະ ນີ້ກໍສົງໄສຄືກັນເດ້ບ່າວແຈັບ ເອົາເງິນມາແຕ່ໃສບ່າວແຈັບ?
ມີໂອກາດ ຄືບ່າວແຈັບເອງ ມີໂອກາດໄດ້ຖາມພີ່ນ້ອງຄົນໄທຄົນໜຶ່ງເນາະ ກໍຄືພີ່ອະສູນ
ວ່າ
ເພິ່ນບອກວ່າ ບ່າວແຈັບເບິ່ງລົດໃນທ້ອງຖະໜົນຕິລະ ເພິ່ນບອກ ງົບປະມານບາງສິ່ງບາງຢ່າງນີ້ກໍລົດນີ້ຫຼາຍຂະໜາດນີ້ ກໍຕ້ອງເອົາມາລົງກ່ຽວກັບຖະໜົນນີ້ແຫຼະຫັ້ນນະ ເພິ່ນວ່າ.
ອໍ
ແຕ່ຈາກສ່ວນອື່ນນີ້ກໍອາດຈະມີອີກນະ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ວ່າສ່ວນມາກກໍຈາກລົດນີ້ແຫຼະ ພ.ລ.ບ. ເອີຍ ຫຍັງ ພາສີຕ່າງໆເອີຍ ຈາກລົດຫັ້ນນະ.
ຄັບຜົມ.
ອັນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ວ້າວ
ຄັນໜຶ່ງກໍຫຼາຍພັນແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ຍ
ໃນການແຕ່ລະພາສີ ພາສີແຕ່ລະປີແມ່ນບໍ່ ບ່າວໂບ້? ບ່າວໂບ້ກໍມີລົດນີ້.
ມີ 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 ມີ.
ອັນນີ້ບ່າວແຈັບບໍ່ຮູ້ລະ ເຫັນພີ່ອະສູນເວົ້ານະນີ້ກໍ
ອັນນີ້ທາງດ່ວນເດ້ບ່າວນ້ອຍ.
ຄັບຜົມ.
ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍທາງດ່ວນອີກໜຶ່ງເສັ້ນເດ້.
ເອົາ ແມ່ນບໍ່?
ນີ້ກໍອີກໜຶ່ງເສັ້ນເດ້ ຄົນລະທາງດ່ວນເດ້ບ່າວນ້ອຍ.
ໂອ້ ບັດທາງເສັ້ນນອກນີ້ ບັດອັນນັ້ນເປັນທາງລາດ.
ອັນນັ້ນກໍຈະເປັນທາງຄູ່ຂະໜານທາງດ່ວນ ລຽບທາງດ່ວນ.
ຕັດມາເຊື່ອມກັນແມ່ນບໍ່ນີ້?
ແຕ່ວ່າມັນເຂົ້າມາຫາກັນບໍ່ໄດ້ນະ ໄອ້ໂບ້ ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ. ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່ ນົກບິນໄດ້ຢູ່.
ທີ່ມະນຸດທຳເອົາມາໂຊນັ້ນ ງົວເຂົ້າໄດ້ເດ້.
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ແມ່ນທາງດ່ວນເດ້ແບບນັ້ນ.
ມັນເປັນຈັ່ງໃດຄືໃຫ້ງົວເຂົ້າບັດນີ້?
ໂອ້ ຈັ່ງໃດເນາະ ຄືໃຫ້ງົວເຂົ້າບັດນີ້ນີ້?
ທາງດ່ວນເມືອງໄທນີ້ຫ້າມງົວເຂົ້າແມ່ນບໍ່?
ໄດ້ເກັບເງິນຄືກັນບໍ່ນະກະ?
ເກັບແລ້ວ.
ໂອ້
ບໍ່ເກັບຈັ່ງໃດລະ? ຄ່າຮັກສາບຳລຸງເສັ້ນທາງນີ້ລະ ມັນກໍຕ້ອງເກັບເດ້ລະ.
ໂອ້ ແຕ່ງົວເຂົ້າໄດ້ນີ້ແມ່ງງົງເລີຍ.
ງົວເຂົ້າໄດ້.
ທາງດ່ວນປະເທດໄທບໍ່ທຳມະດາເດ້ ບ່າວນ້ອຍ ບ່າວແຈັບ.
ແມວຍັງເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ບ່າວໂບ້.
ບໍ່ທຳມະດາເດ້ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ພິເສດເດ້.
ຄັບຜົມ.
ໂອ້ໂຫ ມີຮອດສອງຊັ້ນສາມຊັ້ນເດ້.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ອັນນີ້ເປັນທາງດ່ວນລະຫວ່າງເມືອງເດ້. ຖ້າເຂົ້າໄປໃຈກາງກຸງເທບເດ້ ບ່າວແຈັບ ມີສອງຊັ້ນ ສາມຊັ້ນ ສີ່ຊັ້ນພຸ້ນເດ້.
ອໍ ນີ້ເພິ່ນເອີ້ນທາງດ່ວນນະ ຈັກເລນ?
ອັນນີ້ລະຫວ່າງເມືອງ ເປັນທາງດ່ວນລະຫວ່າງເມືອງ.
ຈັກເລນນະ? ຖະໜົນຈັກເລນ?
ໂອ້ຍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ເລນພຸ້ນເດ້ ມີໄຫຼ່ທາງພ້ອມເດ້.
ໄປກັບເອີ້ນ 10 ເລນບໍ່ບັດນີ້?
ໄປກັບ 10 ເລນນະຮະ. ໂອ້ຍ ນະຮະ ນອກຈາກຖະໜົນແລ້ວຍັງມີປ້າຍ ບ່າວນ້ອຍ.
ໂອ້
ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານຫຼົງ.
ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານຫຼົງ.
ມັກຂະໜາດ
ນີ້ ເສົາໄຟສູງບັກໃຫຍ່ ເຫັນບໍ່?
ອັນນີ້ຄືໄຟຫຍັງກໍນະເອີ້ນ?
ສະປອດໄລ.
ສະປອດໄລ.
ຖືກຕ້ອງ ຖືກຕ້ອງ.
ເອົາເງິນມາໃສຈ່າຍຄ່າໄຟບັດນີ້? ໂອ້ໂຫ ສະປອດໄລໄວ້ຈັກດອກນີ້?
ອັນນີ້ບ່າວນ້ອຍສົງໄສ.
ເສົາໜຶ່ງມັນຫົກດອກໄດ໋ນີ້ ສະປອດໄລເສົາໜຶ່ງຫົກດອກນີ້ ມັນຈັກດອກນີ້ ສຸດທາງດ່ວນນີ້?
ສຸດທາງດ່ວນນີ້ ປາຍໂທ້ ເປັນ 100 ກິໂລເມດ ບ່າວນ້ອຍ.
ເພິ່ນເອົາເງິນໃນໃສມາຈ່າຍບັດນີ້ ຄ່າສະປອດໄລນີ້?
ເອົາຈັ່ງຊີ້ ເອົາຈັ່ງຊີ້ ຖ້າເຮົາບອກວ່າເພິ່ນເອົາເງິນມາໃສມາຈ່າຍແມ່ນບໍ່?
ຄັບຜົມ
ກໍເປັນການບໍ່ໜ້າເຊື່ອຖື. ຝາກ FC ຄົນໄທຄອມເມັນມາແດ່ ເພື່ອຕອກຢ້ຳ ແລະ ເປັນການຮຽນຮູ້ສຳລັບ FC ຫຼາຍຄົນທີ່ຍັງບໍ່ທັນຮູ້.
ຄັບ.
ລວມເຖິງບ່າວນ້ອຍເນີ້ຍ ເກີດຄວາມສົງໄສຫຼາຍໆຢ່າງ. ມື້ນີ້ບ່າວນ້ອຍເຫັນແລ້ວບໍ່ທາງດ່ວນນີ້?
ເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດ.
ບາດນີ້ທາງດ່ວນກໍບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ເສັ້ນດຽວ ຊຶ່ງບ່າວນ້ອຍຢາກໃຫ້ບ່າວນ້ອຍບອກວ່າ ເຮີ້ຍ ນີ້ກໍທາງດ່ວນ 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 ຫຼາຍໂພດເດ້.
ຄັບຜົມ ຫຼາຍແຮງຄັບພີ່ນ້ອງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ແບບ ຄືໜ້າຕັກດຽວນີ້ມັນ 10 ກວ່າເສັ້ນພຸ້ນພີ່ນ້ອງ 10 ປາຍເສັ້ນເນາະ. ຂະໜາດເລນທີ່ເຮົາ วิ่งอยู่ตอนนี้ก็สี่เส้นแล้วครับพี่น้อง คือแบบสุดยอดอีหลีครับ แต่สิ่งสำคัญเนาะ รถคือบ่ติด รถมันคือบ่ติด มันเป็นหยังคือรถคือบ่ติด คือบ้านเฮานี่ต้องจอดให้งัว จอดให้แบ้เด้
แม่น
จอดให้มอเตอร์ไซค์ จอดให้จักรยานเด้ไอ้โบ้
ก็นั่นย้อนแบบนั้นตั๊ว มันยังติดบ่าวน้อย ย้อนจอดนั่นตั๊ว
อันนั้นทางด่วนแล้วนะ
โอ้โห เอ้ย ก็ยังงงทางด่วนอยู่เด้
ครับผม
เพิ่นเอิ้นว่าทางด่วนอยู่บ่เนาะพี่น้อง ถ้ามีสิ่งกีดขวาง อย่างเช่นสิ่งสัตว์เข้ามานี่ เพิ่นเอิ้นทางด่วนอยู่บ่
อุ้ย เมื่อกี้นี่เห็นทางด่วนย้อมสีเอโบ้
ทางด่วนเฉพาะกิจ
ทางด่วนย้อมสี
ครับ
บ่าวแจ๊บ
สีฟ้าเด้เมื่อกี้นี่
บ่าวน้อย ลาวบ่ฮู้อีหลีบ่ บ่าวแจ๊บ
บ่าวน้อยลาวบ่ฮู้เด้
ลาวบ่เคยมาอีหลีบ่
บ่าวน้อยส่วนมากใช้รถสาธารณะ บ่าวน้อยจะใช้รถสาธารณะ
โอ้ ทางด่วนย้อมสีพี่น้องเอ้ยนะ อ๋อ
นี่ นี่ ย้อมสี นี่ นี่
โอ้ ทางด่วนย้อมสี
มันคือหยังนี่ไอ้โบ้
สดใสเนาะ สดใสเนาะ
โอ้ นะ
เพิ่นย้อมเฮ็ดหยังล่ะบัดเนี่ย
อ้าย จักสิว่าจังได๋เด้ ให้น้องฟังเนาะ ข้อมูลที่ชัดเจน
ตอนแรกก็คิดว่ามีแต่ป้ายได้ย้อมสีฟ้าเลย ทางถนนนี่เพิ่นก็ย้อมสีแล้วครับพี่น้อง
สุดยอดเนาะ สุดยอด
เอาจังซี่ เอาจังซี่ บ่าวน้อย บ่าวแจ๊บ
ครับผม
บ่าวน้อยก็ได้เห็นทางด่วนนี่เนาะ
ครับ
แต่บ่าวโบ้ก็ไปเบิ่งคลิปบ่าวน้อยเด้
ว่า
บ่าวน้อยก็ โอ้ย เฮ็ดทางด่วนนี่ ถ่ายแต่ทางด่วน ถ่ายแต่ทางด่วน
อ่าฮะ
บ่าวน้อยถ่ายไปเฮ็ดอีหยังทางด่วนนี่ บ่าวน้อย
คือมนุษย์ถ้ำบอกว่าประเทศไทยบ่มีทางด่วน
เอ้า เมื่อบ่มีทางด่วนแล้ว บ่าวน้อยไปเกี่ยวกันอีหยังกับมนุษย์ถ้ำ
ห่วย เฮาในนามแบบว่าเป็นแรงงานลาวเนาะ
เอ้า
ที่แบบ
มันอยู่ไทยบ่
สายพิสูจน์อยู่แล้ว
อ๋อ
นะ ในเมื่อเพิ่นบอกบ่มีทางด่วน เฮาไปผ่านทางด่วน เฮาก็ถ่ายเพิ่นเบิ่งนั่นแหล้ว
อ๋อ แล้วเจ้าเฮ็ดแบบนี้เป็นการเข้าข้างคนไทยหลายโพดบ่
บ่ได้
อวยคนไทยหลายโพดบ่
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าประเทศไทยบ่มีทางด่วนเด้ เฮาก็ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนาะว่ามันมีทางด่วน อันน่ะ คล้ายๆ แบบว่าเฮาพิสูจน์ให้เบิ่ง บ่แม่นว่าเข้าข้างใน พิสูจน์ส่ำตาเห็น บ่าวน้อยก็บ่ได้ถ่ายว่ามันเกินจริง บ่าวน้อยถ่ายความจริงเนาะ คือจังซี่ล่ะนี่ เห็นบ่ ทางด่วนนี่ เห็นบ่นี่
บอกความจริง
จักชั้น จักชั้นน่ะบ่าวน้อย จักชั้นนับก่อน
โอ้ หลายชั้นครับ
ทางซ้อนทาง
ป๊าด อันนั้นก็เส้นใดเองนั่นน่ะ
โอ้โห หลาย
เส้นใดเองนั่น คือทางด่วนบ่นั่นน่ะ แม่นบ่ ทางด่วนบ่น่ะ
ก็ถือได้ว่าบ่าวน้อยก็ฮักประเทศไทยเนาะ ถ้ามีบุคคลใดที่มาเว้าในแง่ลบ
ที่บ่ถืก
บ่ถืก บ่าวน้อยก็พิสูจน์
พิสูจน์
พิสูจน์ให้เห็นของจริงเลย ภาพจริงเลย บ่มีว่าบ่ตรงปก ของจริงเนาะ
ครับผม บ่าวน้อยบ่มักอวยพร้อม บ่มัก คันสมมุติว่าไทยบ่มีทางด่วน บ่าวน้อยก็สิบ่ถ่ายเลย
โอ้
บ่าวน้อยก็สิบ่ถ่ายให้เบิ่งเลย แต่นี่เขามีกันจริงๆ เนาะ เขามีจริงๆ เห็นจริงๆ
อยากให้หายสงสัยเด้อพี่น้องเอ้ยนะ คลิปวิดีโอที่บ่าวน้อยถ่ายเบิ่งแต่ต้นจนจบสักก่อนนะฮะ ก่อนที่จะวิจารณ์และก็วิพากษ์
ครับ
นะ เจตนาของบ่าวน้อยเนี่ย เจตนาดีหรือเจตนาบ่ดี
ครับ
กะลองเบิ่งนะฮะ เพราะว่าบางคนก็อ่านในหน้าปกเด้
อ๋อ แม่นๆๆๆ
นะ อ่านในหน้าปกแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์ โอ้ย บ่าวน้อยใหญ่พ่อใหญ่เห็นได้บ่ดี คนบ่ดีว่าซั่น สร้างความแตกแยกว่าซั่น
ครับ
โอ้ย แตกแยกจังได๋เนาะ ในแนวทางบ่าวโบ้ก็อยู่ประเทศไทยเนาะ เบิ่งทางด่วนเนาะ นะฮะ ก็ถือว่าเจตนาดีพี่น้องเอ๋ยนะ นำเสนอในสิ่งดีนะฮะ เอาความจริงมาเว้า บ่มีบิดเบือนนะฮะ
ก็แนวว่าเขาว่าบ่มีเนาะ เฮาก็ถ่ายให้เบิ่งตั๊ว
โอ้
แม่นบ่ล่ะ เขาว่าบ่มี เฮาก็ถ่ายให้เบิ่งน่ะ เฮาเห็นเนาะ
โอ้
ນັ້ນແຫຼະຄືເຈດຕະນາຂອງເຮົາ ຖ້າຜູ້ໃດວ່າບໍ່ມີ ເຮົາກໍຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ.
ໂອ້
ເຂົາວ່າບໍ່ມີທາງດ່ວນກໍຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ ບໍ່ມີລົດໄຟກໍຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ຄັນວ່າບໍ່ມີດາວທຽມນີ້ກໍບໍ່ຈັກຊິຖ່າຍກັນລະ.
ຈັກຊິຖ່າຍດາວທຽມມາຕິ.
ໄປຖ່າຍດາວທຽມຢູ່ໃສບັດນີ້?
ເອົາ ແລ້ວບ່າວແຈັບ ບ່າວແຈັບ ໃນຖານະທີ່ເຈົ້າມາກັບບ່າວນ້ອຍມື້ນີ້ນະ ເຈົ້າຄິດວ່າບ່າວນ້ອຍນີ້ເວີໂພດບໍ່ ຖ່າຍຖະໜົນນີ້?
ຕອນແລກອະ ຖ້າເຮົາມົວແຕ່ເບິ່ງບ່າວນ້ອຍແບບ ແຕ່ໃນຫົວຂໍ້ກໍເວີຄືວ່າແຫຼະ ພໍເບິ່ງຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງທີ່ບ່າວນ້ອຍນຳສະເໜີນີ້ກໍຮູ້ຢູ່ແລ້ວ ເໝືອນບ່າວແຈັບສາຍພິສູດ ບ່າວນ້ອຍເປັນສາຍພິສູດ. ເວລາວ່າບໍ່ມີປຸບລະໄປໂລດ. ບ່າວນ້ອຍນີ້ກໍມັກຊວນບ່າວແຈັບ ໄປແຈັບ ໄປເບິ່ງດູມີແທ້ຫຼືບໍ່ມີ ໄປເບິ່ງໂລດ ພາກັນໄປເບິ່ງໂລດ ໂອ້ ເຫັນຊັດເຈນ ເອົາຖ່າຍແນ່ນອນ ຫຼັກຖານມີແຕ່ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງແລ້ວ ເວົ້າກໍບໍ່ເຊື່ອວ່າຄັນບໍ່ຖ່າຍ.
ຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ແມ່ນຄັບ.
ໂອ້ ແນ່ໆ ບັດນີ້ມີ FC ເພິ່ນບອກວ່າ ຝາກບ່າວໂບ້ໄປເຕືອນບ່າວນ້ອຍກັບບ່າວແຈັບ ແລ້ວກໍຢູທູບເບີຫຼາຍຄົນແດ່ວ່າຊັ້ນ.
ຄັບ ເຕືອນຫຍັງເນາະຄັບຜົມ?
ປະເທດໄທນີ້ເພິ່ນເປັນປະເທດເສລີວ່າຊັ້ນ.
ຄັບ.
ກ່ອນທີ່ຊິເອົາໃຜມາວິພາກວິຈານເນຍ ບໍ່ຄວນເຮັດວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້
ຜິດກົດໝາຍເດ້ວ່າຊັ້ນ.
ຄັບ.
ຢ່າງເຊັ່ນເອົາມະນຸດຖ້ຳເນຍວ່າຊັ້ນ ມາເວົ້າມາວິຈານຈັ່ງຊີ້ ມັນບໍ່ດີ ມັນບໍ່ຖືກ ຢ່າໄປເຮັດວ່າຊັ້ນ ຝາກເຕືອນແດ່ວ່າຊັ້ນ.
ໃນເມື່ອເຂົາກ້າເອົາໜ້າເຮົາໄປຂຶ້ນ ກ້າເອົາໜ້າເຮົາໄປອອກ ເປັນຫຍັງເຮົາຊິເອົາເຂົາອອກບໍ່ໄດ້ ນະຄັບ ເຂົາເອີ້ນວ່າສິດສະເໝີກັນ.
ຄັບ.
ຄັນເຂົາບໍ່ວິຈານເຮົາກ່ອນ ເຮົາກໍບໍ່ກ້າວິຈານເຂົາເດ້ລະ.
ໂອ້
ເນາະ.
ສ່ວນໃນມຸມຂອງບ່າວແຈັບກໍຄືແບບບ່າວແຈັບຂໍແບບນີ້ເນາະ
ວ່າ
ເປັນການອະທິບາຍໃນການບ່າວໂບ້ ຂໍອະທິບາຍກັບ FC ພ້ອມເນາະ.
ອະທິບາຍ ອະທິບາຍໃຫ້ເຂົ້າໃຈບ່າວແຈັບ.
ກ່ອນອື່ນກໍຂໍຂອບຄຸນ FC ເນາະ ທີ່ເຕືອນ ທີ່ເປັນຫ່ວງເປັນໃຍ ກໍຂອບຄຸນອີ່ຫຼີ. ກໍບ່າວແຈັບຂໍອະທິບາຍດ້ວຍເຫດຜົນວ່າ ມະນຸດຖ້ຳເນຍ ການທີ່ເພິ່ນແບບວ່າພະຍາຍາມແບບມາແບບວ່າເວົ້າຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ບຽດສຽດປະເທດໄທຫັ້ນນະ ແຕ່ບາງຢ່າງກໍບໍ່ຈິງໄດ໋ບ່າວໂບ້ ບາດນີ້ ບ່າວແຈັບກໍຢາກຂໍແກ້ຕ່າງ ຢາກໃຫ້ເຫັນແງ່ມຸມຄວາມຈິງເນາະ ເພາະຢ້ານຄົນລາວຫຼາຍຄົນເຂົ້າໃຈຜິດນຳເພິ່ນເດ້ນະ. ບ່າວແຈັບເລີຍເອົາມາເວົ້າ ເອົາມາ ຈະມອງວ່າວິພາກວິຈານກໍໄດ້ນະ ແຕ່ໃນຄຳເວົ້າຂອງເພິ່ນນະ ບ່າວແຈັບກໍວິພາກວິຈານ ແຕ່ວ່າໃນຄວາມເປັນຈິງ ແລະ ໃນຄວາມເປັນມະນຸດນຳກັນແລ້ວກໍເຄົາລົບເພິ່ນຄືກັນຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍເຮົາກໍມີຫຼາຍຄັ້ງທີ່ອະທິບາຍ ແລ້ວກໍບອກເຫດບອກຜົນຫັ້ນນະ ວ່າປະເທດໄທມັນເປັນແບບນີ້ນະລຸງນະ ປະເທດໄທເປັນແບບນີ້ ແລ້ວກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ຄົນລາວຫຼາຍຄົນເຂົ້າໃຈຜິດ ພີ່ນ້ອງຄົນໄທເພິ່ນຫັ້ນນະ.
ອໍ
ແບບນີ້ໄດ໋ ບ່າວໂບ້ບໍ່ຢາກໃຫ້ແຕກແຍກຫັ້ນນະ ແຕ່ທີ່ສຸດແລ້ວກໍ
ກະຮັບຟັງສ່ວນຕົວບ່າວໂບ້ແລ້ວຄິດວ່າ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນການວິພາກວິຈານເດ້ ເປັນການແບບວ່າໂຕ້ແຍ້ງ.
ຄັບ ຄັບ.
ໂຕ້ແຍ້ງ ບາງຄົນທີ່ເອົາມາຟັງເນຍຄື ເຮີ້ຍ ເປັນຫຍັງຄືຕ້ອງເອົາຄົນຄົນໜຶ່ງມາວິພາກວິຈານ?
ຄັບ.
ນະ ບ່າວແຈັບເວົ້າຖືກ ມີເຫດຜົນເດ້ວ່າ ຢ່າງເຊັ່ນວ່າ ເຮີ້ຍ ໃນສິ່ງທີ່ບໍ່ຖືກຕ້ອງ ບ່າວແຈັບກໍຕ້ອງແກ້ຕ່າງ.
ແມ່ນ.
ນະ ແກ້ຕ່າງ. ສ່ວນຕົວບ່າວໂບ້ເອງກໍຟັງເດ້ ໃນສ່ວນຕົວທີ່ເຫັນນ້ອງໆຫຼາຍຄົນເອົາມາວິພາກວິຈານ ກໍເອົາຄວາມຈິງມາເວົ້າ.
ຄັບ.
ແຕ່ຖ້າສິ່ງທີ່ເປັນຄວາມຈິງເປັນການໃສ່ຮ້າຍກັນນີ້ ກໍບໍ່ຖືກ.
ແມ່ນໆ ຄັບ ແມ່ນຄັບ.
ແຕ່ວ່າທີ່ເຫັນນີ້ຄືຄວາມຈິງທັງນັ້ນເລີຍ.
ຄັບ.
ຄລິບນີ້ກໍຍາວຢຽດບ່າວນ້ອຍນະຮະ.
ຄັບຜົມ.
ອີກຄລິບຕໍ່ໄປເຮົາຈະໄປໃສເນາະ ຝາກທ່ານຜູ້ຊົມຕິດຕາມເປັນກຳລັງແຮງເອິກແຮງໃຈ ແລ້ວກະຄອມເມັນ ແລ້ວກະລຸ້ນກັນອີກຕໍ່ໜ້າ.
ບອກເພິ່ນເລີຍ ໄອ້ໂບ້ ພາລະກິດມື້ນີ້ໄປຊົນບູລີ.
ພາລະກິດມື້ນີ້ເຮົາຈະໄປຊົນບູລີນະຮະ.
ຄັບ ຝາກຕິດຕາມເລີຍຄັບ.
ຝາກຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈນະຮະ ໜຸ່ມລາວສາມຄົນນະຮະ ບ່າວແຈັບ ບ່າວໂບ້ນະຮະ ແລ້ວກະບ່າວນ້ອຍ.
ແຕ່ສິ່ງສຳຄັນພີ່ນ້ອງຢາກໃຫ້ FC ຄອມເມັນບອກຫັ້ນແຫຼະ ສະຖານທີ່ໝ່ອງໃດທີ່ມັນໜ້າຖ່າຍ ທີ່ມັນສວຍໆງາມໆ ບອກແດ່ນະຄັບ.
ບ່າວນ້ອຍບໍ່ເຄີຍໄປຕິ?
ບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອ.
ບ່າວແຈັບ?
ບ່າວແຈັບເຄີຍໄປຄັ້ງໜຶ່ງ ແຕ່ບໍ່ຢາກຈື່ແລ້ວລະ.
ໂອ້ ເຄີຍແນ່ ເຄີຍແນ່ ເຄີຍແນ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຖືວ່າປະເທດໄທນະຮະ จังหวัดชลบุรีก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆ พี่น้องเอ๋ยนะ ชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลก พัทยาเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนก็อยากมาเนี่ย หอยแครงแซ่บนัวหลาย ก็อยากไปกินอยากไปแซ่บ บ่าวแจ๊บเนี่ย ปลาหมึกช็อตนะฮะ โอ้โห กัดเข้าไปแซ่บนัวลิ้นนะฮะ มื้อนี้ได้พบได้พ้อกับบ่าวแจ๊บกับบ่าวน้อยแน่นอนนะฮะ ส่วนว่าสิไปไส หรือว่าสถานที่ใดก็ โอ้ บ่ฮู้เด้
ก็ติดตามกัน ก็อยากให้ติดตามนะ
ติดตามนำนะ ไป บ่าวน้อย ไป สบายดีบ่าวน้อย
โอเคครับผม สวัสดีครับ
บ่าวแจ๊บ สบายดี
สบายดี
ว่าอย่าสิหลงป๋าพวงมาลัยมือได้เนี่ย
ครับผม ป๋าบ่ได้เด้ ครับผม
ไป ไป ไป